สวัสดีค่ะ วันนี้วันสวนครัวก็จะมาทำการหวดหญ้าตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ ต้นหญ้าขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ เพิ่งทำไปไม่นาน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องมาทำอีกแล้วค่ะ ใช้จอบถากไม่ได้เพราะว่าดินออกเปียกๆสักหน่อย ก็จะใช้ตะขอหวดหญ้านะคะ มาหวดหญ้าตรงนี้ค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมต้นไม้กันก่อนที่จะไปทำการหวดนะคะ นี่กอกล้วย ก็เป็นกล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะ เล็บมือนาง แล้วก็มีกล้วยไข่อยู่แถวนี้นะคะ รกมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ พอฝนตกติดต่อกันต้นไม้ก็จะขึ้นเร็วมาก ตรงนี้ก็มีมะเขือเหลืองด้วยค่ะนี่ค่ะ มะละกอ เดี๋ยววันวันสวนครัวจะลงมือทำแต่งกอกล้วยด้วยค่ะนี่ค่ะ กล้วยไข่หน่อขึ้นเยอะมากเลยพอฝนตกกอนี้ก็จะเป็นกล้วยเล็บมือนาง ต้องแต่งหน่อออกแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นต้นของเขาก็จะไม่ค่อยโต ตัดออกให้หมดเลยนะคะ ที่เป็นหน่อขึ้นมาใหม่ ถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์เราก็แทงหน่อไปปลูกได้เลยค่ะหน่อ ตอนนี้ก็จะหยุดพักก่อนค่ะ เพราะว่าเริ่มร้อนมากแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แดดแรงมาก แต่งหน่อกล้วยก็ไม่เสร็จดีเท่าไหร่ค่ะเนี่ยตอนเย็นก็ฝนตก พอตอนกลางวันมาแบบนี้ก็แดดแรงมาก ทำได้ถึงแค่สิบเอ็ดโมง สิบโมงนี่ก็แดดจัดแล้วแบบนี้ค่ะ ต้องหยุดพัก มะกรูด พอฝนตกติดต่อกันมากๆ ลูกก็เริ่มร่วงนี่ค่ะ มะกรูดต้นนี้ แล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้เอาน้ำหมักมาบำรุงที่โคนต้นเลยค่ะเดี๋ยวจะต้องทำน้ำหมักมาผสมรดที่โคนต้นให้กับมะกรูดบ้าง เพราะว่าเริ่มร่วงเยอะมากๆเลยค่ะลูกตอนนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มะขามต้นนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้นใหญ่ มาคุมต้นมะกรูด ค่ะมะขามตรงข้างๆต้นมะกรูดนี่ค่ะ อีกหน่อยมะกรูดถ้าจะไม่เหลือนะคะ ตรงนี้ เพราะมะขามจะคุมหมด พามาชม ฝรั่ง กิมจูที่ตอนนี้ ลูกเริ่มหมดแล้วค่ะ เพราะว่า ห่อไว้แก่หมดแล้วค่ะ ก็เริ่มมีลูกใหม่ยังไม่ได้ห่อ นะคะ เหลือไม่กี่ลูกแล้ว เพราะว่าเด็ดไปเกือบหมดต้นแล้วค่ะ มีลูกใหม่นะคะ ไม่ได้ห่อก็เริ่มเน่าไปก็มี กำลังห่อเลยค่ะลูกของเขา นี่ค่ะ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าจะเก็บ ทุกวันเลยพักนี้เพราะว่าลูกแก่แล้วค่ะนี่ค่ะ ปลูกต้นหนึ่งก็พอได้กินค่ะ ถ้าเราตอนกิ่งขยายออกไปอีกก็จะดี ค่ะมะเขือเหลืองลูกก็เยอะมากๆเลยต้นนี้ มะละกอฮอลแลนด์ก็เริ่มเหลืองอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ กอนี้ก็เป็นกล้วยไข่ ก็จะเอาไว้ไม่กี่หน่อนะคะ เพราะว่าจะได้ต้นใหญ่ๆขึ้น แล้วก็เครือออกเครือจะได้เครือใหญ่ด้วยค่ะ ชะอมตรงนี้ก็มีนะคะท่านผู้ชม กล้วยไข่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ